แล้วก็เอามาขัดใหม่แล้วก็เคลือบใหม่โอ้ใช้เวลาเฉพาะชุดเนี่ยถ้าไปทำทั่วไปนะหลายพันมากแต่อันนี้เราดูแลให้ ฟรี เป็นไงเด็ดไหม ละอองสีทั้งคัน ละอองสีทั้งคัน อ่ะเคลือบแก้วไปแล้วนะครับละอองสีเกาะได้ไหมเกาะได้นะครับหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะมาพิสูจน์กันแล้วครับว่าเรื่องหลังการขายนี่แหละครับ นี่คันนี้ผมไม่ได้รับเองนะแต่มาดูนี่ เนี่ยลูกค้าเคลือบแก้วเราไปแล้วแล้วก็ไปทำสีมาเห็นไหม เนี่ยเม็ดพวกนี้มันไม่ออกนะเนี่ยละอองสีทั้งคันเลย เนี่ย แล้วก็คราบน้ำคราบอะไรเต็มเลยน่าจะจอดอู่หลายวันนะเอก อยู่ไหมเนี่ย เอกมานี่หน่อย ทำอะไรมานะ ไปเคลมสีมา
โดนละอองสีมาจากที่อื่นที่ไหนไม่รู้ครับ
เอาเขาไม่ได้ไปเคลมสีมาเหรอ
ไม่ได้เคลมสีพี่ใช่
ไปจอด อ๋อไม่รู้ว่าโดน
ใช่ครับแล้วก็โดนละอองสีมารอบคันเลย
หนืดเลยอะ หนืดมาเลยแล้วเขามารีโค้ดด้วยไหม
ไม่ฮะ
อันนี้รถเคลือบแก้วกับเราไปเหรอ หรือติดฟิล์ม
ติดเส้นพี่ไปแล้วก็ข้างหลังกับแก้วครับ
อ๋อข้างหลังเคลือบแก้วอ๋อโอเคอันนี้คือเนี่ยทั้งคันเลยครับเพื่อนๆมาดู ทั้งคันเลยฮะ ลามาข้างหลังเลยฮะ เนี่ยมาดู เนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยละอองสีไหมเนี่ยเช็ดไม่ออกเนี่ยคือละอองสีมาเลยเห็นไหม เนี่ย ทีนี้ นี่คือปัญหาละ ปัญหาละทีนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก ติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยโอกาสที่คุณจะเจอปัญหาพวกนี้มันมีไหมมันมี นะครับมันมีอันนี้ต้องเข้าใจที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยที่เวลาเราเปรียบเทียบกับร้านที่จะดูแลเพื่อนๆในระยะยาวนะครับเขาก็ต้องรู้เทคนิคการแก้นะครับ ซึ่งอันนี้มันอยู่ในอันนี้เราจัดการให้โดยการเคลมให้รอบคัน วิธีแก้อันนี้บอกให้ได้เลยคือมันต้องมานั่งลูบดินน้ำมันนะครับเนี่ยให้ได้ละอองสีออกให้ได้มากที่สุดก่อน ตรงไหนก้อนใหญ่หน่อยติดแน่นหน่อยก็ต้องเป็นตัวดันสีออกนะครับแล้วก็เอามาขัดใหม่แล้วก็เคลือบใหม่โอ้ใช้เวลาเฉพาะชุดเนี่ยถ้าไปทำทั่วไปนะหลายพันมากหลายพันมากแต่อันนี้เราดูแลให้ ฟรี เป็นไง เด็ดไหม เดี๋ยวมาดู หลังจากที่เราทำแล้วสภาพจะกลับมาเป็นยังไงบ้าง นะครับเนี่ยงานหลังการขายสำคัญนะพอเห็นภาพยังตามนี้นะครับ ผ่านไป1วันเต็มๆนะครับสำหรับปัญหาที่ลูกค้าไปเจอมาละอองสีเต็มคันนะฮะหลังจากที่เคลือบเซรามิกกับเราไปแล้วนะครับนี่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทีมงานกำลังเก็บงานอยู่ดูหลังจากที่เราแก้ไขไปแล้ว แล้วก็เอามาขัดใหม่เคลือบใหม่นี่คือการเคลมนะครับเพื่อนๆดูฮะ คือพวกนี้เราต้องอาศัย งานฝีมือนะครับซึ่ง เรื่องช่างฝีมือไม่ต้องห่วงเลยพวกเรามีเพียบนะครับก็มีการดูแลหลังการขายแบบนี้ครับแบบว่า ผูกปิ่นโตกันแบบถึงแบบนี้ได้นะครับว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็แก้ให้ได้หมดถ้าไม่เกินแลกเกอร์เราแก้ให้ได้หมดย้ำอีกทีนะ ถ้าอะไรไม่เกินแลกเกอร์นะเคลือบเซรามิกกับเรานะเราแก้ไขให้ได้หมดนะครับอยู่ในการเคลมชิ้นงานทุกปัญหาทุกกรณีนี่คือการดูแลหลังการขายของเราครับดูผลงานเลยครับ